สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสลับวันนี้นะครับเพื่อนๆนอนในช่วงยามมื้อเช้าเดี๋ยวเฮาเสียพอกันอีกคือเก่านะครับผมได้เวลาดีคือเก่านะครับผม3 โมงเช้า9 นาฬิกานะครับเพื่อนเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาพอกัน ในช่วงยามมื้อเช้านี้เฮาสิมาเบิ่งเลขหลัก เลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นล่างนะครับเนาะเด่นล่าง4ตัวไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกนะครับผมเดินยาวนะครับเนาะนะครับผมว่าเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งในงวดนี้ว่ามันสิได้เป็นตัวใดเนาะมันสิ ไปชนเลขเด่นของเฮาบอนะครับผมในเฮาลงให้เพื่อนๆไปก็คือเลขมาครบ2ตัวล่างแต่ว่าเลขหลักเฮาบ่ทันลงให้นะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยล่างบ่ทันลงนะครับ เฮาลงให้แต่มาครบ2ตัวล่างเนาะเดี๋ยววันที่นี้ในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่ง เลขเด่นล่าง4ตัวไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะสำหรับเลขสูตรนี้เดินดีนะครับเนาะนะครับผมเอาอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะนะครับผมคำเตือนนะครับผมบ่ได้เบิ่งคำเตือนหลายคลิปแล้วนะครับเนาะสำหรับคำเตือนนะครับผม คำเตือนที่เฮาได้เขียนใหม่นะครับเนาะเราเขียนใหม่เพราะว่ามันเป็น อันเก่ามันก็สีนะครับผมมัน มาเปลี่ยนสีใหม่นะครับเนาะเปลี่ยนสีใหม่ปีใหม่แล้วเปลี่ยนสีใหม่นะครับเนาะอันเก่าเดี๋ยวมันสิเซ็งนะครับเนาะนะครับผมเฮาเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับบาดเนาะนะครับผมเปลี่ยนสีใหม่เขียนใหม่นะครับเนาะคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับ เฮาสิมาเบิ่งเลขกันเลยนะครับเนาะ เอานะครับ เอาเฮาสิมาเบิ่งกันนี่ซะก่อนเนาะนะครับเพื่อนๆไล่ซื้อของเพื่อนๆนะครับไล่ซื้อของเพื่อนในคลิปของหมู่ว่านนี่นะครับเนาะมันเป็นไล่ซื้อร่วมนะครับเนาะไล่ซื้อร่วมนะครับผมที่เฮาอ่านในเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับเฮาอ่านในเพื่อนๆก็คือไล่ซื้อตัวนี้นะครับเนาะ เราอ่านเมื่อวานนี้นะครับเนาะ92รายชื่อนะครับเพื่อนๆ92รายชื่อนะครับเนาะทั้งหมดนะครับผมนี่นะครับ แล้ววันที่นี่มาฮอดคุณประเสริฐนะครับคุณประเสริฐนี่นะครับเนาะเพื่อนเพื่อนก็ร่วมทำบุญมาทั้งหมด ร่วมกับคุณประเสริฐพร้อมนะครับทั้งหมด12คนนะครับ12คนนะครับเนาะนะครับเป็นเงิน 7,400นะครับเป็นเงิน 7,499 บาทในหมู่บ้านนี้นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราสิมาอ่านรายชื่อของเพื่อนๆของเพื่อนทั้งหมดนะครับผมร่วมอยู่ใน บัญชีเดียวนี่นะครับ12คนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งในตัวนี้นะครับนี่เราได้เขียนลงมาในตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมนี่คือรายชื่อของในบัญชีของคุณประเสริฐนะครับเนาะทั้งหมด12คนนะครับเนาะ12คนนะครับ นี่นะครับผม อันคนที่หนึ่งนะครับคุณทวัชชัยนะครับเนาะคุณทวัชชัย 2,000 บาทนะครับเนาะคุณกัญญา200 บาทคุณแม่ไร500 บาทนะครับเนาะคุณเบญจมาศ500 บาทคุณเดชาธร 1,000 บาทคุณคนสวยนะครับ200 บาทนะครับเนาะคุณประวิทย์300 บาทคุณมะนาวหวาน500 บาทนะครับคุณรุ่งนภา99 บาทนะครับเนาะ คุณนภาพร 1,000 บาทนะครับคุณพัฒนิตนะครับเนาะพัทรนิตหรือเปล่านะครับอ่านแบบนี้เนาะพัทรนิต หรือคุณพัฒนิตนะครับเนาะ200 บาทนะครับแล้วก็คุณประเสริฐในเจ้าของบัญชีของเพิ่นนี่เนาะ 1,000 บาทนะครับผมรวมเป็นเงินทั้งหมด 7,499 บาทนะครับผมเนาะของบัญชีของคุณประเสริฐนะครับรวมทั้งหมด12ท่านนี่นะครับเนาะนะครับผมเฮาก็ได้อ่านให้เพื่อนๆแล้วนะครับเนาะเพิ่นร่วมกันมานะครับเนาะเอาก็อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ คุณเจสอนบัวนี่ครับเนาะนะครับผม ในบัญชีของเพิ่นนะครับก็คือคุณแม่บัวนะครับเนาะคุณแม่บัวนะครับผมในแก่งของเพิ่นนะครับเนาะในแก่งของเพิ่นนั่นก็เพิ่นก็ได้รวบรวมมาอีกนะครับเนาะคุณแม่บัวนี่นะครับเนาะนะครับผมเพิ่นรวบรวมเองได้ไปที่ 5,350 บาทนะครับ 5,350 บาทได้ของแม่บัวในรอบที่2นะครับรอบที่1นั่นได้ 12,000 นะครับเนาะ 12,000 เท่าไหร่นี่เนาะนะเขาเขียนไว้อยู่นะครับเนาะนะครับของแม่บัวรอบที่2นี่ 5,350 บาทนะครับอันนี้ก็แจ้งรายละเอียดนะครับสำหรับรายชื่อของเพื่อนๆในหมู่บ้านนี่หลัง 4:30 ไปแล้วก็เดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับแอดก็สิเอามาอ่านให้เพื่อนๆนะครับเนาะเอามาอ่านให้เพื่อนๆไปเฮายังบ่ทันได้อ่านหลายรายชื่อนะครับเนาะนะครับผมในช่วงมื้อคืนนี่ก็มีหลายอยู่นะครับในช่วงหมู่บ้านยามมื้อแลงนะครับช่วงยามค่ำแล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเช้านี่ก็มีนะครับเพื่อนๆเนาะช่วงเช้านี่ก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเฮาก็สิอ่านให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับในช่วงบ่ายๆเนาะนะครับผมสำหรับผู้ที่ได้ร่วมบริจาคมาได้ร่วมทำบุญมาในช่วง4 โมงหลัง4 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับผมในยอดร่วมในตอนนี้นะครับเพื่อนๆได้ร่วมทำบุญมานะครับในยอดเงินทั้งหมดนะครับผมในยอดเงินที่เราได้อ่านไปแล้วนะก่อน4 โมงครึ่งเนาะฮอด4 โมงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับหลังนั้นก็บ่ทันร่วมนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปที่ตอนนี้ 328,428 บาทนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่ได้โอนมานะครับผมในช่วงหลัง4 โมงครึ่งนี่ก็หลายนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิอ่านให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปแล้วก็มาร่วมใช้กับตัวนี้นะครับจะเป็นยอดเท่าไหร่นะครับเฮาก็สินะครับเพื่อนๆก็ได้นะครับผมก็ร่วมทำบุญมาได้ ตลอดเวลานะครับเนาะตลอดเวลาเลยนะครับเนาะไปที่ตัวนี้นะครับนี่คือหมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขบัญชี 629-297-1170 นะครับเนาะธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ TTB นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆแล้วบานนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนอยากเข้าไลน์นะครับไปที่เบอร์โทรนี้นะครับเนาะเข้าไลน์นะครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเข้าไลน์นะครับเนาะ 0630276158 นะครับเพื่อนๆเนาะเข้ามาในตัวนี้เลยนะครับเนาะเข้ามาในตัวนี้เลยนะครับผมคืออันนี้เป็นเบอร์โทรของแอดโทรได้นะครับโทรก็ได้นะครับเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์ไลน์เบอร์นี้ถูกปิดไปแล้วนะครับเนาะถูกปิดทั้งไลน์นะครับแต่ว่าก็โทรได้คือเขาแต่ว่าการที่เขาไลน์ต้องเข้าเบอร์นี้นะครับเนาะต้องเข้าเบอร์นี้อย่าไปเข้าเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้ถูกปิดไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไลน์ของเขาถูกปิดนั่นเองเขาเปิดไม่ด้วยเบอร์นี้นะครับเนาะนะครับผมแจ้งเพื่อนๆไปให้ทราบแบบนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับผมเฮาสิมาเบิ่งเลขกันเลยนะครับเนาะสำหรับเลขของเฮานะครับผมในเลขตัวนี้เนาะ เลขตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลยเส้นทางการเดินของเขานะครับเพื่อนๆเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับผมเลขสูตรนี้นะครับมีเลขอยู่4ตัวเด่นล่าง4ตัวนะครับเนาะนะครับผมในการคำนวณผลนะครับเพื่อนๆเฮาสิใส่เลขตัวนี้นะครับ เฮาสิใส่เลขหลักร้อยนี่4ครั้งนะครับผมหลักร้อย4ครั้งบวกด้วยหน่วยหลักร้อยบวก4ครั้งบวกด้วยหน่วยบน1ครั้งนะครับแล้วก็เอาเลข2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับบวกกันเท่าไหร่ก็ได้ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้กับ6บวก4นะครับ6คูณ4นั่นเองนะครับ6 4 24ก็ได้4นะครับ4บวก9มันก็จะเป็น3ได้3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7ได้3 4 5 7นะครับงวดต่อมาเลขออกไปที่15เลข5ตัวนี้นะครับเนาะเฮาจับเด่นไปเลยนะครับเนาะ5ไปที่หลักหน่วยนะครับงวดต่อมานี่0 1 2 4เลข0ไปที่หลักหน่วยออก70งวดต่อมานี่0 1 2 4เลข4ไปหลักหน่วยออก64นะครับงวดต่อมา7 8 9 1เลข8ไปที่หลักหน่วยออก08นะครับงวดต่อมา7 8 9 1นะครับได้เหมือนกัน2งวดนะครับเนาะแล้วก็เลขออกไปที่14เลข1ไปหลัก10เนาะแล้วก็งวดต่อมา3 4 5 7นะครับเนาะแล้วก็เลข5ตัวนี้ไปที่หลัก10ออก58นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับได้0 1 2 4เนี่ยครับเนาะเลข4ตัวนี้ไปที่หลัก10นะครับออก47นะครับงวดต่อมานะครับ9013เลขออกไปที่92เลข9ไปที่หลัก10นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานี่ ได้ไปที่7891นะครับเลข8ตัวนี้ไปที่หลัก10ออก80งวดต่อมานะครับได้3 4 5 7นะครับเลขออก55นะครับไปที่คู่เบิ้ลเนาะนะครับเนาะนะครับไปที่ตัวเบิ้ลแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะ มาตัวนี้ไม่งวดนี้6 7 8 6 7 8 0นะครับเนาะเลขออก73เลข7ไปหลัก10นะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับได้5 6 7 9 5 6 7 9เลขออก99ไปที่คู่เบิ้ลนะครับ99เนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนี่งวดล่าสุดนี้นะครับ3 4 5 7นะครับ3 4 5 7นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม3 4 5 7นะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเลขมันกะไปที่เลข7นะครับเนาะไปที่เลข7นะครับ นะครับผมไปที่เลข7เฮาวงเลขหานะครับเพราะว่าเฮาหมายเลขหาเนาะนะครับผม บานที่นี่นะครับมันบ่มามันมาเลข7นะครับนี่นะครับเนาะ มาเลข7นะครับเพื่อนๆนี่ในตัวนี้นะครับเนาะ มาเลข7ก็คือออก71นั่นเองนะครับเนาะเลข7ไปที่หลัก10 นะครับตัวนี้นะครับในงวดล่าสุดนี่สำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเข้าประมวลผลออกมาแล้วนี่ครับผมอันนี้กับ เลขบนเนาะนะครับรางวัลที่1ก็คือตัวนี้นะครับ984นะครับ906นะครับ ก็เอาหลักร้อย4ครั้งนะครับ ก็คือเลข9นี่ก็หลักร้อยนี่คูณกันแล้วคูณ4นะครับ หลักร้อยคูณ4กับ9คูณ4เนี่ย9คูณ4 9 4 36ในได้6นะครับแล้วก็บวก6ตัวนี้นะครับ6บวก6มันก็จะเป็น2นะครับได้2นะครับ2นะครับได้2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6ได้2 3 4 6นะครับ เด่นล่าง4ตัวไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะ2 3 4 6นะครับ2 3 4 6บานที่นี่ในเลขตัวนี้เนาะ ทำมาได้2 3 4 6นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลขมาครบ2ตัวล่างของเราเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนี่ไม่ผิดตะเกียบเลยตัวนี้ก็ไม่ผิดนะครับนี่ก็คือนี่ครับมาครบ2ตัวล่างที่เราจับเพื่อนๆไปเมื่อวานนี้นะครับจับแล้วได้20คู่นี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับมันได้2 3 4 6นะครับ2 3 4 6มาครบ2ตัวล่างเนาะ บ้านที่นี่ตัวนี้นะครับเด่นล่าง4ตัวนี่2 3 4 6เนาะ ถ้าเป็น2นะครับ2นะครับ3 4 6นะครับเนาะ2 3 4 6นะครับเลข4ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ตัวเดียวที่มันตรงกันก็คือเลข6ตัวนี้นะครับ อยู่นี่ว่ามีเลข2เลข3เลข4นะครับ2 3 4ไม่มีมีแต่6นะมีแต่6นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขเด่นล่างวิ่งล่างนะครับเด่นล่างวิ่งล่างมันก็จะไปที่เลข6นะครับ ไปที่เลข6ตัวเดียวเลย นะครับเพราะว่ามันชน2ตัวนี้นะครับ มันชน2สูตรแต่ว่ามัน มีเป็นเลขตัวเดียวชนตัวเดียวนะครับ ชนตัวเดียว6ชน6ตัวเดียวนะครับ เลขเด่นนะครับเลขเด่นล่างตัวนี้นะครับ4ตัวนี้ชน6ตัวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะไปที่ วิ่งล่างในงวดนี้วิ่ง6นะครับเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเขาให้6มันออก7งวดนี้6มาอีกแล้ว6มันคือมาดูแต่บอกยักเทียนะครับเนาะนะครับผมหรือมันจะออกงวดนี้บ่นะครับเนาะ นะครับผมแต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเลขวิ่งล่างตัวเดียวนี้เขาก็ได้นำเสนอเพื่อนๆอยู่แต่เขาบ่ได้เอามาเทียบนะบ่ได้เอามาเทียบชนนะครับไม่ได้เอามาเทียบชนนะครับ กับเลขเด่น17 16นี่นะครับเนาะ นะครับผมเพราะว่าอยู่ในนี้มันไม่มี6นะครับเข้าไปจับ16หลุดเลยนะครับเนาะ มันไม่มี6นะครับอยู่ในนี้มีตั้งแต่5กับ7นะครับเนาะ นะครับผมแล้ววานที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ นะครับผมมันก็ มีเลขตัวเดียวที่ชนกันก็จับไปที่เลข6นะครับถ้าจับไปที่เลข6ตัวนี้มันก็เข้าตัวนี้นะครับมันเข้า06นี่ครับ มันเข้า06ในตัวนี้นะครับเลข6ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับอันนี้แต้ม6นะครับ เด่น6แต้มก็ได้แต้ม6ตัวเดียวนะครับชน3สูตรได้แต้ม6แต้มเดียว นะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้เนาะ นะครับผมสำหรับเลขวิ่งล่างนะครับไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกนะครับไปที่เลข6นะครับเพื่อนๆเนาะไปที่เลข6เข้าวงยำไหนมันบอกออกเลยนะครับ เข้าวงเลขหามันก็บอกออก7นะครับเนาะงวดก่อนเขาก็วง7มันออก9นะครับเข้าเลยสีเศร้าวงเอาวงไปคือเก่าก็ได้กันเนาะวงไว้ก็ได้นะครับเนาะขันวงมันบอกออกเทียวงยำไหนก็ได้นะครับเนาะบ้านเมี่ยงเขาเจ้าผ้าวงแล้วมันออกเจ้าของวงแล้วบ่ออก นะครับเนาะ นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเฮาจังค่อยสิมาลงเลขบนนะครับผมเลขบนเฮาจับเด่นบ่ทันได้แล้วนะครับเนาะจับเด่นเลขบนหลักร้อยของเฮายังบ่ทันลงนะครับเดี๋ยวให้เฮา คลิปต่อไปเฮาจังเบิ่งหลักร้อยเนาะหลักร้อยมาใส่เอามาใส่กับอันเลขอัน เด่นอันบนเฮาเนาะนะครับ ผมในตัวนี้เนาะเลขล่างได้ไปที่ตัวนี้เด้อนะครับเลข6ล่างได้ไปที่เลข6นะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆน้อยแอดกระเสียวไว้เพียงสำนีเด้อนะครับผมทีล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับเด่น6นะครับเด่น6เลยชน6นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับผมอันนี้จับได้20คู่ตัวนี้เดินดีนะครับเนาะตัวนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่อง นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับผมเอากันไว้เพียงนี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับอยู่ดีมีแห้งแจ่มแดงอองตองเบิร์ดสุขุสุขดนะครับผมเพื่อนๆโทรเข้ามาเนี่ยมันสิตัดนะครับเนาะนะครับปกติ นะครับผมมันสิบ่ตัดเลยนะครับปกติมันสิบ่ตัดเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างมันคือตัดนะครับเนาะเพราะว่าการมีคนโทรเข้ามานะครับเฮาอัดคลิปอยู่นี่คลิปของเฮามันสิตัดแต่ว่าตะเกามันบ่ตัดนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิแก้ไขอยู่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆนะครับผมมีคนโทรเข้ามาหลายแล้วนะครับผมเอาเฮากะสิเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเอาไก่อยู่ดีมีแห้งเก็บในองตองเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอากะงวดต่อไปก็ให้โชคดีเบิร์ดสุขุสุขคนคือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ